ณวังคำพอ บ้านใหญ่ริมแม่น้ำที่ครั้งหนึ่ง เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของหญิงชายคู่หนึ่ง หญิงผู้สูงศักดิ์นามว่าลัดดาวัน คือเมียหลวงแห่งวังคำพอ เธอสง่างาม เยือกเย็น และเป็นที่ยำเกรงของทั้งตำบล ส่วนสามีของเธอ ท่านไกรสิงห์ ชายผู้มากด้วยบารมีและคำพูดที่มีอำนาจเหนือผู้คน 10 ปีแห่งชีวิตคู่ผ่านไปอย่างมั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงได้แทรกเข้ามาอย่างเงียบงัน วันนั้น ในงานวัดของหมู่บ้าน มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัว เธอชื่อนิ่มนา หญิงสาวหน้าตาอ่อนหวาน รอยยิ้มสดใส และสายตาที่ดูไร้เดียงสา แต่ในแววตาของท่านไกรสิงห์มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทั่ววัง ท่านไกรสิงห์มีคนใหม่ แม่ลัดดาวันจะรู้หรือยัง ลัดดาวัน หญิงผู้มีศักดิ์ศรีเหนือใคร ยังคงนิ่งเงียบ เธอรู้ทุกอย่าง แต่เลือกจะไม่เอ่ย เพราะในโลกของหญิงผู้เป็นเมียหลวง ความเงียบบางครั้ง คือเกราะที่ปกป้องศักดิ์ศรีได้ดีกว่าคำพูด คืนแล้วคืนเล่า ท่านไกรสิงห์กลับวังดึกขึ้น กลิ่นแปลกปลอมติดอยู่บนเสื้อผ้า และดวงตาที่เคยมองเธอด้วยความอ่อนโยน กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ลัดดาวันยืนนิ่งหน้ากระจก มองเงาสะท้อนของหญิงที่เคยมั่นใจในความรัก เธอยิ้มบางๆให้ตัวเอง แล้วพูดเสียงเบา ถ้าใจเขาจะเปลี่ยน ต่อให้ข้าเก็บไว้ ก็ไม่มีวันเหมือนเดิม แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอไม่ใช่หญิงที่จะร้องไห้แล้วเดินหนี ลัดดาวันเลือกจะยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีของเมียหลวง ไม่นานนัก ข่าวลือกลายเป็นความจริง นิ่มนาเริ่มเข้ามาในวังคำพอ ในฐานะคนใกล้ชิดของท่านไกรสิงห์ คนในบ้านเริ่มลังเลจะเรียกลัดดาวันว่า คุณหญิงเหมือนเดิมดีหรือไม่ จนกระทั่งวันงานใหญ่ประจำปีของหมู่บ้านมาถึง ท่านไกรสิงห์ยืนอยู่กลางศาลา มีผู้คนล้อมรอบมากมาย และในวันนั้น เขากล่าวถ้อยคำที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านเงียบงัน เขาประกาศว่าจะให้นิ่มนาเข้ามาอยู่ในวังคำพออย่างเป็นทางการ
เสียงซุบซิบดังขึ้นทันที เขากล้าทำต่อหน้าผู้คนขนาดนี้เชียวหรือ แล้วเมียหลวงล่ะ แม่ลัดดาวันจะทำยังไง หญิงคนนั้นยืนอยู่ด้านหลังฝูงชน สายตาของเธอนิ่ง แต่น้ำเสียงในใจกลับสั่นสะเทือน หัวใจของลัดดาวันเต้นแรง แต่เธอไม่ร้องไห้ ไม่พูด ไม่วิ่งหนี เธอเพียงก้าวเท้าเดินออกมาข้างหน้าอย่างสง่างาม ผู้คนแหวกทางให้เธอ เสียงซอเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจ ลัดดาวันพูดด้วยเสียงราบเรียบ แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ท่านไกรสิงห์คำว่าดูแลที่ท่านกล่าว มันต้องมีเกียรติ มิใช่ความหลง ผู้คนในงานเริ่มเงียบลง ท่านไกรสิงห์หน้าเปลี่ยนสี ลัดดา นี่ไม่ใช่เวลามาแสดงอารมณ์ หญิงคนนั้นยืนนิ่ง เธอค่อยๆ เอื้อมมือหยิบซองจดหมายจากผ้าคาดเอว ในนั้นคือจดหมายรักที่ท่านไกรสิงห์เขียนให้หญิงอื่น และภาพที่ไม่ควรถูกเปิดเผยในที่สาธารณะ เธอยื่นหลักฐานออกมา แต่ไม่ได้พูดด้วยโทนโกรธ เธอพูดด้วยความเยือกเย็น ข้ามิได้ต้องการให้ใครอับอาย แต่ข้าจะไม่ยอมให้ชื่อของวังคำพอถูกเหยียบด้วยความลุ่มหลงของใคร เสียงซุบซิบดังอีกครั้ง กำนันคำดี ผู้นำของหมู่บ้านก้าวเข้ามา สิ่งที่แม่ลัดดาวันนำมาเป็นเรื่องจริงหรือ เธอตอบเพียงว่า ข้ามีแต่ความจริง และศักดิ์ศรีของเมียหลวงที่ไม่เคยโกหกใคร เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน ท่านไกรสิงห์พูดเสียงสั่น ข้าผิด ข้าหลงทาง ข้าไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องเป็นเช่นนี้ แต่คำขอโทษนั้นสายเกินไป นิ่มนา หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังเริ่มร้องไห้ เธอพูดเสียงสั่นว่า ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ว่าท่านยังมีเมียหลวงที่รักขนาดนี้
น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอ แต่ไม่มีคำใดเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ กำนันคำดีมองหน้าทั้งโค ก่อนกล่าวเสียงเข้ม ชื่อเสียงของบ้านนี้ต้องได้รับการชำระ ท่านไกรสิงห์จงขอขมาภรรยาของท่านต่อหน้าผู้คน และขอสาบานต่อฟ้า ว่าจะไม่ทำให้หญิงใดอับอายอีก เงียบ เสียงฝนเริ่มตก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเหมือนคำเตือนจากสวรรค์ ท่านไกรสิงห์คุกเข่าลง ลัดดาวันยืนนิ่ง มองชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทุกสิ่งของเธอ แต่ตอนนี้ เขาเป็นเพียงคนที่เธอเรียนรู้จะปล่อยวาง เธอกล่าวช้าๆ ว่าข้าจะไม่ให้อภัยเพราะคำพูด แต่ข้าจะปล่อยท่านไป เพราะหัวใจของข้าเหนื่อยเกินจะเกลียด เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยพลัง คนทั้งหมู่บ้านก้มหน้า ไม่มีใครกล้าพูดอะไร จากวันนั้น ชื่อเสียงของท่านไกรสิงห์ค่อยๆเลือนหาย เขายังมีตำแหน่ง แต่ไม่มีเกียรติ และนิ่มนาหายไปจากหมู่บ้านอย่างเงียบงัน ส่วนลัดดาวัน เธอเริ่มชีวิตใหม่ เปิดโรงทอผ้าเล็กๆ ให้หญิงในชุมชนมาทำงาน เธอสอนเด็กสาวให้รู้คุณค่าในตัวเอง เธอพูดเสมอว่า อย่ารอให้ใครมามอบศักดิ์ศรีให้ เพราะมันอยู่ในมือเราเอง หลายปีผ่านไป ลัดดาวันยืนอยู่ริมแม่น้ำอีกครั้ง สายลมพัดผมเธอเบาๆ เธอมองเงาสะท้อนของตัวเองบนผิวน้ำ และยิ้มบางๆ ข้าผ่านความรัก ผ่านความเจ็บ ผ่านความอาย แต่สิ่งที่ยังอยู่ คือความเป็นตัวข้าเอง เธอหลับตา ปล่อยให้ลมพัดความหลังผ่านไป แสงจันทร์ส่องลงบนผิวน้ำ สว่างราวกับว่า ฟ้ายังรับรู้ถึงศักดิ์ศรีของหญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ชื่อ ลัดดาวัน เมียหลวงแห่งวังคำพอ